สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งระบบความปลอดภัยใน Subaru Forester SK นะครับ รุ่น EyeSight อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับงานวันนี้ ก็จะเป็นชุดล็อกประตูอัตโนมัติ แล้วก็พับกระจกออโต้นะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานกันครับ โดยปกติแล้ว Subaru จะไม่มีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้นะฮะ ก็เสริมกล่อง จาก พี โอ สี่สิบ เข้าไปนะครับ ที่ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตร รถก็จะล็อกให้ประตูทุกบานเลย นี่ตอนนี้ล็อกแล้วนะครับ เรียบร้อย ทุกบานนะครับหน้าหลัง อ่าทีนี้เดี๋ยวเราผู้โดยสารอ่าผู้โดยสารปลดล็อกประตูลงเองนะครับ ผมจอดให้กรณีปิดเลยครับ เปิดแล้วปิดเลยครับ ก็มาดูการระบบประตูก็จะล็อกซ้ำให้อีกครั้งนะฮะ นี่เรียบร้อย หรือแม้ เราขับรถมาคนเดียวนะครับ มารับส่งรับผู้โดยสารก็ต้องปลดล็อกที่ master นี้ อ่ามีการเปิดปิดประตูบานใดบานหนึ่ง ประตูทุกบานที่ถูกปลดล็อกอยู่ก็จะล็อกซ้ำให้อีกครั้งแบบนี้นะครับ อันนี้เสียงเตือนเบลต์ เมื่อถึงที่หมายจอดรถดับเครื่องนะฮะรถก็จะ ปลดล็อกให้อัตโนมัติ เดี๋ยวเราเข้าจอดบ้านนิดนึงนะครับ เมื่อถึงที่หมายจอดรถ เรียบร้อย ดับเครื่องประตูจะปลดล็อกให้ทุกบาน ภาพของกล้องสามร้อยตัวนี้ มี option สามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับ Bird Eye อยู่ โอเคเดี๋ยวเราดูครับปลดล็อกครับ ประตูก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยนะครับสำหรับตัว Subaru Forester SK นะครับ ก็ติดตั้งได้ทั้งใน Subaru Forester แล้วก็ เอ็กซ์ วี นะฮะติดตั้งได้ทั้งหมดเลย อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของพับกระจกออโต้กันต่อครับขอบคุณครับ ชุดพับกระจกอัตโนมัตินะครับ ตั้งเสร็จแล้วเป็นกล่องตรงปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ กดล็อก กระจกพับ นะฮะ กดล็อก กระจกกลาง ทำให้รู้สถานะการล็อกการเปิดประตูของรถนะครับ แล้วก็ที่ Handle ทั้งสองข้างนะครับเราสามารถมากดที่ Handle ได้เลยกดที่ขีด กระจกก็จะพับสอดมือเข้าไปใน Handle กระจกก็จะกางออกนะครับข้อดีเวลาที่เราจอดรถข้างทางนะครับ เราสามารถมองรถหลังจากกระจกมองข้างได้ เมื่อลงรถแล้วล็อกรถ กระจกพับเก็บแบบนี้นะครับก็ลดการเฉี่ยวชนลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถ เพิ่มความช่วยยืดอายุชุดมอเตอร์ชุดเฟืองนะครับให้ใช้งานตลอดเวลา หลายคนบอกว่า จะพังไหมทุกอย่างมีอายุการใช้งานครับแต่ว่าข้างในมันจะเป็นจาระบีขาวถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยจาระบีมันแข็งตัวมันอาจทำให้เฟืองขบกันได้นะครับ แล้วก็เป็นข้อสังเกตว่ารถล็อกประตูแน่นอน ครับ ขอบคุณน้องนนท์ครับมานอกสถานที่บางกะปินะครับ ขอบคุณครับ สนใจติดตั้งนะครับชุดเพิ่มความปลอดภัยแบบนี้นะครับติดต่อเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ ยินดีด้วยครับกับรถใหม่ป้ายแดงนะครับขอบคุณน้องนนท์ครับสวัสดีครับ